สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาท่านมาชมรังต่อนะครับ วันนี้ก็รังแรกนะครับ อยู่ ที่บ้านซับม่วงตำบลโคคานนะครับ ซอยบ้านผมนี่เองนะครับ ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ ให้เข้ามาถ่ายทำนะครับ
ลงนี่บ่ โอ้โหอยู่ดอกมึงทำนี้มันน้อย
วันนี้ชมรัง ต่อสวยๆนะครับ วันนี้ให้ชมกันสามรังนะครับ
เอามาเอามาทั้งหมดเลย
วันนี้เจอสามรังเลยนะครับ
ค่อยๆทำทำแดงไม่ได้ต้องตัด อีกได้บ่
ผู้ไม่มีความรู้ความสามารถนะครับ
มันใหญ่พูด
ทางด้านนี้ก็ รับชมแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ถ้าเจอก็เรียกใช้บริการคนที่มีความชำนาญนะครับ ความรู้ความสามารถนะครับในการเอาต่อนะครับ
ได้ใส่ถุงแล้วนะ
ไม่งั้นอันตรายถึงชีวิตนะครับ คำเตือนนะครับ นี่คือคำเตือน ถ้ามีรังต่อนะครับรังผึ้งหลวง ไม่กล้าเอานะครับ เรียกใช้ทีมงานเราได้นะครับ
นี่นี่แน่นแน่น
ทีมงานคุณวิชัย คุณอ้นกู้ภัยนะครับ แล้วก็ ที่ผมก็ได้นะครับ บ้านซับม่วงนะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ เราอยู่ในทีมงานเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวไปทางป่านู่นเลยเด้อจอย เนี่ยบอกนี่
เสร็จภารกิจไปต่ออีกสองรังนะครับ
ไป
ขอบคุณเจ้าของสถานที่ให้ถ่ายทำนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ในช่อง YouTube ก็ คนสร้างเรื่อง Channel หรือว่าคนสร้างเรื่องโคคลานนะครับ ก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามได้กดแชร์นะครับ ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ
อ่าพร้อมลุย
เอายัง
สถานที่สองนะครับ บ้านมะค่าปุ่มนะครับ ทางทิศเหนือของบ้านผู้ใหญ่หวังนะครับ
ออกเลยบ่ ออกเลยออกเลย
มาถึงรังที่สามนะครับ ลานมันแสวงพาณิชย์นะครับ แยกกุเตยนะครับ รังที่สามแล้วนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คนไม่มีความรู้ความสามารถ ไม่ชำนาญก็อย่า ลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะครับ พลาดมาอาจถึงตายได้นะครับ
เอาใหญ่เกินเอาแค่ล้มรวมไหม เดี๋ยวทำแดงไหม ไปยัง ตัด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 ก่อน เยอะนะ ตอนนี้เอาสั้นๆเลย ใส่ถุงเลย ใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย เอาใส่ถุงใส่ถุงเลย มัดอย่าให้อากาศเข้าได้ ถูกอยู่ถูกอยู่ การจะเรียนไป
ว่า